ลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีผมรุตนะครับ ประจำอยู่ที่ศูนย์ บ้านหยองอำเภอพังโคนสกลนครนะครับ เป็นศูนย์กระจายสินค้าของบริษัทไลฟ์กรุ๊ปนะครับ วันนี้มีสินค้าดีๆ ก็อยากจะมาแนะนำทุกท่านนะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับเผื่อใครสนใจอยากลองชิม แวะชิมก็แวะเข้ามาหากันได้นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นโกโก้นะครับ โกโก้โมโรฮิยะนะครับ เป็นโกโก้ โกโก้นี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ โกโก้ก็คือช่วยบำรุงร่างกายนะครับ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับ เหมาะสำหรับใครที่ไม่ชอบทานกาแฟเลยนะครับ หรือว่าใครแบบไม่ชอบมีกลิ่นกาแฟอย่างนี้นะครับ หันมาทานโกโก้ของเราก็ได้นะครับ โกโก้ของเราแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ โกโก้ของเราเป็นโกโก้ที่ผสมเถาวัลย์เปรียงสกัดนะครับ แล้วก็ผสมใบผักโมโรเฮยะ 1ช่วยในเรื่องการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ เพราะว่าเขามีเถาวัลย์เปรียงใช่ไหมครับ2ใบผักโมโรเฮยะช่วยทำให้สมอง นะครับ ความจำดีขึ้นนะครับ ความจำดีขึ้นหลับลึกกว่าเดิมนะครับ แต่รสชาติโกโก้เหมือนกับโอวัลตินนะครับ ถ้าใครไม่เคยทานก็คล้ายๆโอวัลตินนะครับโกโก้ของเราครับ แต่มีประโยชน์มากกว่าโอวัลติน และก็มากกว่าทุกๆเจ้านะครับ เพราะว่าเราใส่สมุนไพรลงไปทั้ง2ชนิดนะครับ เหมาะสำหรับเด็กนะครับเด็กนี่เขาจะสามารถขับพยาธิได้ด้วยนะครับ สูตรนี้ ทั้งขับพยาธิหนึ่งทั้ง ใครที่มีปัญหาทาลัสซีเมียนะครับ อันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับ เพราะว่าเด็ก มีอยู่หมู่บ้านหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นแถวบ้านเรานะครับ เขาซื้อไปให้ลูกเขากิน เขาบอกว่าจากเกล็ดเลือดเขาต่ำ กลับมาเกล็ดเลือดปกติหน้าแดง หน้าแดงขึ้นมาทันทีนะครับ สูตรนี้ นะครับ สูตรนี้เหมาะมากๆนะครับไม่ว่าผู้ใหญ่ทานแล้วก็จะลดอาการปวดเมื่อยเด็กทานแล้วก็จะทำให้สมองดีนะครับ สมองดีทำให้เรียนเก่งขึ้น แล้วก็ในเรื่องการพัฒนาสมองครับช่วยท่านได้นะครับโกโก้โมเรยะของบริษัทไลฟ์กรุ๊ปเรานะครับ สูตรนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเล่าลูกสาวผมก่อนครับ ช่วงก่อนที่เขาจะมาทานนี่เนี่ยพอสอบได้ที่ประมาณ10กว่าขึ้นตลอดครับ15 16หลังจากทานโกโก้มาตลอดครับ เขาขยับมาขึ้นที่อันดับ3เลยนะครับ อันดับ3อันดับ2ติด1ใน5นะครับจากเขาเรียนได้40กว่าแต่ละปีแต่ละปีครับ ก็เพราะว่าทานโกโก้สูตรนี้นะครับผม เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับ ถ้าใครไม่ทานกาแฟก็หันมาทานโกโก้ของบริษัทเราก็ได้นะครับ สินค้ามีตลอดนะครับ แวะเข้ามาซื้อที่ศูนย์ Middle Point ระยองได้นะครับ สูตรนี้ครับฝากไว้ให้ ด้วยนะครับกับโกโก้สี